ทางด้านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ไปมอบถุงยังชีพช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แล้วก็บอกนะคะว่าตั้งเป้าค่ะ จะมอบถุงยังชีพให้ชาวบ้าน 5,000 ชุด ติดตามข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นได้ในช่วงนี้ข่าวเด็ดประเด็นสั้นค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานมอบถุงยังชีพ 300 ถุง ในโครงการเติมความสุขบรรเทาทุกข์ด้วยการแบ่งปัน โดยตั้งเป้าหมายแจกจ่ายถุงยังชีพไม่น้อยกว่า 5,000 ถุง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากผลกระทบโควิด-19 ภายในงานยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าผ้าไทยให้ประชาชนได้เลือกสรร เนื่องจากมติครม.ในวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา มีมติให้ประชาชนหันมาสวมใส่ผ้าไทย 2 วันต่อสัปดาห์ เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย และเป็นการเสริมสร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชน ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตหลังจากรัฐบาลผ่อนปรน